ร้อยตำรวจเอกวิเชนไกรไทยรเสียรนะเป็นผู้จัดการตามหมายนี้นะเรานางสาวมที่ตาเกลียวใช่ไหมหช่ายจับสารอาญานะที่4025นสทับสองห้นะสารที่1หนไปเหรอคะสารอาญาค่ะเดี๋ยวเราลองฟังก่อนก็ได้ว่ามีกี่หมายสองหกตีศย์สองเจ็ดศสองแปดนะซึ่งต้องหาว่าจะทำความผิดฐานร่วมการลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยร่วมกันกระทาผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปอ,อ,อ๋อครับะครับตอนนี้เราต้องถูกจับแล้วนะครับเราไําทำกระทำความผิดเนี่ยเป็นยังไงไม่ไงก็นั่งเล่นกับเพื่อนะนหะพี่แล้วทีนี้เหมือนกับแบบว่ามันก็มีกินมีแบบว่าเมาก็เลยชวนมันไปในจังหวะตอนนั้นหนูไม่มีตัง ไปกี่คนไปสองคนนสามคนเข้า<น>ไปชวนกันไปเซเว่นไปเซเว่นล้วสิ่งที่เราขโมยมีอะไรบ้างขนมพวกขนมพวกๆอ่ะของของเล็ดของไรเล่นัะอแล้วทำกี่ครั้งบ่อยไก็บ่อยค่ะแต่ว่าคนเราเวลาอ การตอนทําเนี่ยรู้ไหมว่าวันหนึ่งเราจะต้องถูกจบบรู้ค่ะรู้อแต่ทําไมตอนนั้นเราคิดยังไงเราถึงลงทันแล้วมันคิดหนู่บอกไม่ผูกน่พี่เมาเลยไหมเมาด้วยมันเพื่อจะเป็นไปใช่ไหมรับแล้วก็บอกกับที่หนุบอกพี่ว่าไม่มีต่างอะไรเป็นใจเลยครับอยากทำ เพราะว่ามันสูญเสียหลายอย่างที่เสียเวลา,ลาเสียทุกอย่างทีงนี้เราจะปรับปรุงตัวไหมปรับปรุงค่ะ,อะเอาอะไรเป็นที่ตั้งลูกค่ะลูกเนาะสงใจทำไมกินนะโอเคสัญญาครับพี่นะ